โกเจแปนนะครับผม โอ้ขอบคุณมากครับสำหรับช่อดอกไม้นะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวรับก่อน
ไม่มีแหวนนะ
ไม่มีแหวนนะครับ
นี่เป็นของแอดมินห้องลุงครับเป็นของพี่ดำรงครับผม
อ๋อพ่อใหญ่ดำรงบ่
ฝากมาให้ลุง
อ๋อพ่อใหญ่ดำรง
ว่าเขาติดต่อใครไม่ได้ก็เลยฝากผ่านผม
อ๋อ
สุดยอดเลย
ก็งั้นก็ตัวแทนให้
อ่ะครับผมนะเดี๋ยวผมรับแทน
เขาฝากมาก็ต้องรับแทนด้วย
อันนี้ของพ่อใหญ่ดำรงนะครับผม
มาตั้งแต่9 โมงเช้าแล้วครับยัง
โอ้โหยังสวยเหมือนเดิมนะคะ ช่อใหญ่มาก
ครับ
อ๋อ
ก็ให้เพื่อนฝากไว้
เอาละไปละที่ห้าง
ฮะว่าจะได้40วิ
จากไหนนะครับผม
จากพี่ดำรงครับแอดมินห้องลุงพลครับ
แอดมินลุงพลนะครับ
จากพ่อใหญ่ดำรงนะครับผมจากพ่อใหญ่ดำรง
ฮะมาแล้ว เอียง
ตัวกันอีกแล้ว โอ้ลุงออกมาแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมนะเวลาที่ทุกคนรอคอย <laughs> ลอยคอนะครับผมอ่ะลุงพลได้เดินออกมาแล้วนะครับผมเนาะ
เสื้อสีชมพูอ่ะ
ไหน
โอ้
นั่นไงป้าแตนน่ะเห็นไหมน่ะ นะเสื้อสีชมพูเห็นไหมน่ะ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 
โอ้นะครับผม
สำหรับที่นี่เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเบิ่งคลิปใหม่ เนาะพี่น้องเนาะ
ลุงพลกำลังขึ้นรถนะครับผม
ลุงพลก็กำลังขึ้นรถนะครับผม
เอาตีครับผม
ครับ
รอบนี้บ่ได้ตัวกันนะครับพลออกมาแล้วครับผม
รอบนี้เรื่องจริงนะครับ ไม่ได้โกหก
ทีมทนายก็ กำลังขึ้นรถนะครับผมนะ ก็คงน่าจะกลับบ้าน อ๋อมาลาธนา
เดี๋ยว
เพิ่นมาหาทีมทนาย
ว่าลุงจะออกมาข้างนอกไหม
เพิ่นมาส่งทีมทนายซื้อเพิ่นแยกกันนะศาลรถนั่นนี่ป้าแตนแล้วก็มาอะไรมาลุงพลก็กลับขึ้นรถแล้ว โอ้ ทีมทนายเดินออกมาครับผม นี่ ทีมทนายเดินออกมาแล้วครับลุงพลก็ออกมาด้วยนะครับผมเนาะ เรา อยู่ตรงนี้ นะครับผมทั้งลุงทั้งทีมทนายก็ได้เดินออกมาแล้วเด้อครับผมเข้าเจ้าไปทายญี่ปุ่นคอยรักทายเอาอยู่นี่ก็ได้ครับผม รักทายอยู่นี่นะครับผมเนาะ นะ <coughs> นะครับ ลุงพลกับ ทีมทนายก็กำลังเดินออกมานะครับผม นะ
ทนายครับกำลังออกมานะครับ ก็จะมาแถลงนะครับ
ลุงพลและทีมทนายเดินออกมาแล้วนะครับผม นะครับผมเราก็มารอแถลงของจากท่านทนายนะครับผมเนาะ
นะครับ
อ่ะ เอามอบข้างหน้าไปเลย
มันซูมเกินไปนะครับ โอเค หาที่เองนะครับฝรั่งหาที่เองนะ
อันนี้ของลุงพลครับ
นี่ก็ไม่ได้เป็นของผมนะครับ เป็นตัวแทนจาก คุณดำรงพี่ดำรงนะครับ
แอดมิน
เดี๋ยวผมถือให้แล้วกันให้ลุง
รับก่อนรับก่อนรับถ่ายรูปก่อน
โอเคได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ ตอนนี้มันถึงเงียบนะครับมันถึงเงียบไปก่อน
วันนี้ก็สืบพยานต่อจาก ข่าวที่แล้ว ส่วนรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวให้ท่านทนายสงกรานต์อันทริน เป็นผู้ชี้แจงกับพวกเราต่อไป
ครับ <coughs> คือวันนี้ก็เป็นการสืบพยานต่อจากนัดที่แล้วนะครับนัดที่แล้วก็สืบพยานยังไม่เสร็จ ก็คือว่า พยานโจทก์ร่วมที่หนึ่งก็คือผู้เสียหายที่หนึ่งนะฮะ คือแม่ชมพู่ยังเบิกความไม่เสร็จนัดที่แล้วก็เลยมาสืบต่อวันนี้นะครับ สืบต่อวันนี้ไอทางโจทก์แล้วก็โจทก์ร่วมก็สืบเสร็จช่วงเช้า นะสืบช่วงเช้า ก็เลยช่วงบ่ายทางทนายจำเลยคือผมเนี่ยถามต่อถามค้านนะครับ ถามค้านปรากฏว่ายังถามค้านไม่จบนะครับวันนี้ยังถามค้าน แม่น้องชมพู่ไม่จบก็จะถามค้านต่อในพรุ่งนี้ครับประมาณนี้ นะคดีกระบวนการพิจารณาก็พรุ่งนี้ต้องถามค้าน แม่น้องชมพู่ต่อพรุ่งนี้ครับ
เพิ่มเติมอีกก็คือว่าพยานโจทก์ <coughs> ในกลุ่มญาติที่อ้างไว้ท่านอัยการท่านอ้างไว้โจทก์อ้างไว้ ที่เป็นพยานกลุ่มญาตินะครับทั้งตาชาญหลาโพแล้วก็พี่น้องกลุ่มญาตินะ ท่านโจทก์ก็เลยตัดพยานไปเหลือเฉพาะคุณแม่น้องชมพู่คนเดียวปากเดียว นะก็จะตัดไปหมดก็ไม่ต้องมาความ เพิ่มเติม สรุปว่าโจทก์เขาตัดพยานในกลุ่มญาติไป หลายคนนะครับแต่ว่าก็ยังจะเหลือพวก ญาติที่เป็นเด็ก เช่นสดิ้ง แล้วก็น้ำมนต์โอมแล้วก็ อื่นๆอีกที่เป็นคนนอกนะครับ เพิ่มเติม ก็จะสืบพยาน กลุ่มที่เป็นเด็กนี่วันที่11สิงหาคม นะ
วันสุดท้าย
แต่ว่านัดนี้นะฮะกลุ่มนัดนี้3วัน
ครับผม
แต่พรุ่งนี้ต้องถามค้านคุณแม่น้องชมพู่ต่อยังไม่จบ
คาดว่าจะจบพรุ่งนี้นะครับ
น่าจะจบพรุ่งนี้นะน่าจะจบพรุ่งนี้
ครับผม
เช้าหรือบ่ายจบทันที พยานปาก
ครับมีเพิ่มเติมวันนี้พยานปากนางสาวิตรีแม่น้องชมพู่ก็ยังไม่จบปากนะครับพรุ่งนี้ต่อนะ อันนี้มีความเคลื่อนไหวมีความคืบหน้าให้ได้ประมาณนี้
ครับผม
ประมาณนี้
ใครมีสงสัยไหมครับ
ในพิจารณาของศาลนะครับ
ใครถามอะไรไหม
ถ้าจะถามว่า เป็นแนวโน้มคดีของ FC ไหมครับอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ
แนวโน้มมันให้ความเห็นไม่ได้ครับ
ไม่เห็นความเห็นไม่ได้ครับโอเคครับ
คดีระหว่างการพิจารณาของศาลนะครับท่านก็กำชับมาในเรื่องคดีนะครับ
ครับผม
ก็ขอเป็น ว่าจะไม่เปิดเผยในส่วนนี้เป็นพิจารณาของศาลนะครับ ให้ท่านพิจารณา ทำหน้าที่ของเราไป
ยูทูบเบอร์พวกเรา เขาเรียกว่า
การเผย
พยายามสื่อสารให้
ก็คืออีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าอยากให้ยูทูบเบอร์นะยูทูบเบอร์เรานี่อย่ามาโยโนหรืออย่ามาคิดเอาเองอย่าไปเขียนข่าวลักษณะ ที่กระทบกระเทือนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของวินัย เราคาดการณ์แบบนี้ไม่ได้นะแล้วก็ให้อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง คือไม่รู้เราก็ไม่รู้นะไม่ต้องไปเขียนว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องไปเขียนอะไรเพราะมันจะเป็นการ นะไปล่วงล้ำ การพิจารณาของศาลท่านนะครับ ก็กำชับไว้ประมาณนี้ ขอให้
ทุกคนเข้าใจนะครับ
ให้ระมัดระวังในการทำหน้าที่ของเราทุกคนนะฮะ
ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ